จำลองไปเห็นเมื่อลวดขาดนะครับเราจะดึงลวดนะครับแล้วปลดกิฟล็อกนะครับอ้าวดึงค้างเลยครับ กดค้างเลยพี่ห้ามปล่อยโอเค เดี๋ยวเราเขี่ยกิฟออกมานะครับ
เอ้า
ทีนี้คนอื่นครับ
อย่าเพิ่งไปนะ
มาดูฝั่งนี้ฮะดูลวดมันพุ่งนะ ว่ามันแรงแค่ไหน นะครับ มายืนข้างนี้นะครับมายืนข้างนี้ มาอีกนิดนึงครับมาหลบมาหาผมหน่อย เอาปล่อยเลย เนี่ยนะฮะถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ประมาณนี้นะต้องมีบังเกอร์ปิดหัวท้ายแบบนะครับ ไม่งั้นถึงตายนะครับ มาดูที่ตัวไม้กัน นี่นะฮะ ฝังที่ไม้เลย โอเคเพราะงั้นอันตรายนะครับต้องทำงานด้วยความปลอดภัย